สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมโปเกมอนภาคคริสตัลนะครับ วันนี้ผมจะมาใช้วิชาลับนะครับ เป็นวิชามารอีกแล้วนะฮะ ก็จะเป็นการรับโปเกมอน ตัวเริ่มต้นนะครับ ทั้งหมด สาม ตัวเลย ส่วนวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ตอนนี้เราก็คุยกับด็อกเตอร์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเลือกโปเกมอนหนึ่งในสามนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากคุยเสร็จนะฮะ ให้ทำการ save เกมไว้ก่อนเลย save ไว้เลยนะครับ พอ save เรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกโปเกมอนได้เลยนะฮะ จะเลือกทีละตัวเลยก็ได้นะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมขอเลือกตัวแรกก่อนเลย สำหรับขั้นตอนก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะฮะ แต่ตรงนี้ผมจะทำการ ข้ามเลยนะครับ จะได้เห็นไวๆนะ เอาละครับ เราก็เดินทางไปที่เมืองเชอร์รี่โกฟนะครับ เราก็เดินตามทางไปเนี่ยแหละ ไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละครับ มาถึงตัวเมืองแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อนะฮะ แล้วก็ขึ้นด้านบนไปนะครับ ไปถนนหมายเลขสามสิบนะ ตอนนี้เราก็อยู่โปเกมอนเฮาส์นะฮะ เนี่ยแหละฮะ เราก็เข้าไปเลยไปรับของนะครับ หลังจากได้ของนะครับ เราก็นำไปส่งให้กับด็อกเตอร์ตอนต้นเกมนะ ขากลับนะครับ เราก็จะเจอกับคู่หลี่ของเรานะฮะ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ของมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สู้กับคู่ต่อสู้เราหนึ่งคนนะฮะ เราก็กลับมาหาด็อกเตอร์เนาะ จากนั้นก็คุยกับด็อกเตอร์นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะสรุปขั้นตอนให้ฟังนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ตอนที่เราเริ่มต้นเกมนะครับ หลังจากคุยกับด็อกเตอร์เสร็จ ให้เราทำการ save เกมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกโปเกมอนหนึ่งในสามนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินตามเส้นทางนะครับ ผ่านถนนหมายเลข ยี่สิบเก้า จนมาถึงเมืองเชอร์รี่โกฟนะครับ แล้วก็ขึ้นผ่านถนนหมายเลข สามสิบ ไปที่บ้านโปเกมอนเฮาส์นะครับ เพื่อรับของจากด็อกเตอร์อีกคนหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้น เราก็นำสิ่งของนะครับที่เราได้รับมาเอามาส่งให้กับด็อกเตอร์ตอนต้นเกม จนกว่าเราจะได้โปเกบอลมานะฮะ ขั้นตอนที่สองให้เราทำการจับโปเกมอนทั้งหมดสามตัวเลยนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เรามาที่ Pokemon Center เนาะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าตู้ พี ซี นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเนาะ เมนูแรกเลยก็คือ Bill นะครับ เราก็เลือกเข้าไปเนาะ อ่า จากนั้นก็เลือกที่ Deposit นะครับ นำโปเกมอนสามตัวนะครับ ใส่ไปเลยก็คือโปเกมอนตัวเริ่มต้นที่เรารับมานั่นเอง ส่วนอีกสองตัวจะใส่ตัวไหนไปก็ได้นะครับ ฝากไว้เลย อ่าโอเค ผมฝากไว้สองตัวแล้วนะ จากนั้นให้ทำการเลือกเมนูข้อที่สามนะครับ ก็คือ Change Box กดไป จากนั้นไปที่บล็อกที่สองนะครับ หรือใครจะเลือกบล็อกอื่นก็ได้นะฮะ อ่า จากนั้นก็กดไปนะฮะ แล้วก็เลือก Switch นะครับ เขาก็จะถามให้เราเซฟนะครับ แล้วก็ตอบ yes ไปก่อน แล้วก็จะเป็นการถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราตอบ yes เช่นกันนะครับ แต่หลังจากที่ yes แล้วนะครับ ให้ทำการ reset นะฮะ เดี๋ยวมาดูจังหวะที่เราจะ reset นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบ yes ให้ดูแล้วนะฮะ โอเคมา อ่า ผมก็ reset เลย เกมก็จะเริ่มต้นใหม่นะ อ่า โอเค จากนั้นเราก็ทำการ continue เกมได้นะครับ เกมก็จะกลับมาในจุดเริ่มต้นที่เราเซฟไว้ตอนแรกเนาะ ตอนนี้ผมก็จะเลือกโปเกมอนตัวที่สองนะครับ ก็คือวานิโนโกะเนาะ ผมก็เลือกมาเลยนี่ อ่า โอเค ผมรับโปเกมอนตัวที่สองแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ หลังจากที่ผมรับโปเกมอนตัวที่สองมาแล้วนะฮะ นี่ดูเลย วานิโนโกะนะครับ ที่ผมรับมาเนาะ อ่า จากนั้นนะครับ ไปที่เครื่อง พี ซี นะครับ แล้วก็เข้าไปนะ แล้วที่บิวไปนะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ข้อหนึ่งนะครับ Withdraw นะครับ อ่า เห็นไหม มีโปเกมอนตัวแรกที่เราเลือกมาอยู่นะฮะ กับอีกสองตัวที่เราฝากมาด้วยนะครับ อ่า โอเค จากนั้นผมจะทำการดึงโปเกมอนสองตัวนะครับ ซึ่งไม่ใช่โปเกมอนตัวแรกที่รับมานะ อ่า ผมก็จะออกมาเลย เอามาไว้ที่ตัวก่อน จากนั้นก็ Deposit นะครับ เมนูที่สองเนาะ ผมก็จะหย่อนวานิโนโกะลงไปนะฮะ แล้วก็ฝากลาตาต้าอีกตัวหนึ่งไปนะฮะ จากนั้นก็ไปที่ Change Box นะครับ ก็คือรายการที่สามนั่นเอง ผมก็มาเลือกบล็อกเปล่าก็คือบล็อกที่สองเนาะ แล้วก็เลือก Switch นะครับ เหมือนเดิมเนาะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะทำเหมือนกับที่เราเคยทำมาตอนแรกเนาะ อ่า เขาจะถามถึงการเซฟนะครับ เราก็ตอบ yes ไปก่อน แล้วก็จะถามอีกทีนึงนะครับ เราก็ตอบ yes ไปเหมือนกันนะฮะ ผมก็รีเซ็ตเลย เพื่อให้ตัวเกมมันเริ่มใหม่ อ่า โอเค ผมก็ continue ดูนะฮะ เห็นไหม เกมก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะฮะ จากจุดแรกเลย ผมก็จะเลือกตัวที่สามนะครับ จิโกริต้านั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วนะฮะ ผมก็เข้ามาแล้ว แต่มาดูที่บล็อกกันนะครับ ก็คือ พี ซี เรานั่นเอง อ่า เลือกที่ Build ไปนะฮะ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ Wish Door นั่นเอง อ่า เห็นไหม โปเกมอนสองตัวแรกนะครับ ที่เรารับมาจากต้นเกมยังอยู่นะครับ แสดงว่าประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งวิชาลับนะครับ ในการรับโปเกมอนเริ่มต้นสามตัวนะครับ ก็สามารถใช้ทั้งหมดสามเวอร์ชันเลย ได้แก่ภาค Gold ภาค Silver นะครับ แล้วก็ภาค Crystal นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอดึงออกมาก่อนนะ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีจิโกริต้านะครับ ฮิโนฮาราชิเนาะ แล้วก็วานิโนโกะนะครับ ได้ครบทุกตัวนะฮะ ก็จะทำให้เราสามารถเล่นทั้งหมดสามตัวละครได้ตั้งแต่ต้นเลยนะ ก็แบบว่าไม่ต้องลังเลว่าจะเลือกตัวไหนดี ก็เล่นได้ทั้งหมดสามตัวนั่นแหละ เอาละครับ สำหรับวิชามารนะครับ ในการรับโปเกมอนเริ่มต้นสามตัวก็คงต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ